สุดปัง ชาวเน็ตแห่ซื้อเลขที่นั่งฉีดวัคซีน ดีเจมะตูม ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเน้นๆ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในขณะนี้ การเข้ารับฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันอาการรุนแรงของโควิด เหล่าดาราคนดังก็ต่างไปฉีดวัคซีนเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันกันอยู่ค่ะ ทางด้านดีเจมะตูม เตชินท์ พลอยเพชร หลังจากที่หายป่วยจากโควิด ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ และลุยทำงานอย่างเต็มที่ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เข้ารับวัคซีนเป็นที่เรียบร้อย แต่งานนี้ชาวเน็ตต่างแห่ส่องเลขที่นั่งของดีเจมะตูมกันยกใหญ่ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว เผยเลขที่นั่งหลังประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ไม่นาน ซึ่งปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือเลข 29 งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 พร้อมแคปชั่นระบุเอาไว้ว่า เมื่อเช้ามีคนซื้อตามเลขที่นั่งตูม ตอนไปฉีดวัคซีนแล้วถูกด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ยินดีด้วยครับ แฮชแท็กแม่น้ำตูม ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย